เพราะเราเต็มใจ
ครับ
เราไม่มีใครมาบังคับเรานะ
ครับ
ทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่คือ
มืดมืด
อ๋อ
คือคือคือเราเต็มใจที่จะมาหาพ่อ
ครับ
ไปด้านไปด้านโน้นดีกว่าพี่
พาย
อ๋อเออได้แล้ว
มันมันอยู่ที่
ระวังหลังตึง
อ๋อระวังหลังระวังหลังพี่
เออ
ค่ะ
ใจ
อ๋อ ครับผม
ใครก็แล้วแต่ถ้าถ้าเขาถ้าเขามาเอ่ย
อืม ครับ
เรานะบอกว่าเราเต็มใจที่จะมา
ครับ
ค่ะ
เราไม่เบียดเบียนใครเราไม่ไปขอใครเข้ามาแล้วไม่อะไรใครเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ท่านนั้นบอกไปเลยจะพาไปจะไปด้วยจะไป
ครับ
จะไปแล้วไปตกกระบาลหัวใครก็แล้วแต่ เอออย่ามาเบียดเบียนเราเราไม่เบียดเบียน
เอฟซีลุงนนท์
ครับ
ใคร
อ๋อ
ถ้าเรากินเราจริงนะเราไม่ได้พูดเล่นๆนะ
ครับ
กัดเราไม่ปล่อยนะบอก
ครับ
อืม
มี เอฟซี
อ๋อ
ตีงูมันตัดคอเลยไม่ต้องไปตีหัวตีหางไม่ต้องไปตี
ลุงนนท์มาจากอังกฤษนะคะ
ครับ
ตัดคอมันทีเดียวเลย
อืม ครับ ก็เป็น เอ่อ พี่น้องมาจากอังกฤษนะคุณพี่
จ้าอังกฤษแต่จินดารัตน์จ้า
เอ่อ จินดารัตน์ เอ่อ หรือว่าทอมรอย
จ้าจ้าทอมรอยจ้า
อ๋อครับ เอ่อ เป็นพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็เป็น เอ่อ พี่น้องเอฟ
ครอบครัว
ซี ที่เดินทางมาจาก เอ่ออังกฤษ
อังกฤษจ้า
เอ่อ บอกให้ เอ่อ ว่าภาษาอังกฤษ
That that has speak English for
Speak English แล้วก็
everybody if you want to come here
เชิญคน
holiday and tourist come here to
What was it?
เอ่อ
see
เชิญ เชิญคนมาดูพ่อไพกระชัย
come on come here
Go and see the
เออ
go and see the white elephant.
ครับ
um, what will be good when you see
เออ
good
อ๋อ
I'm, I'm very shy as well.
เออ เห็น
you're not shy
เห็นช้างแล้วเป็นยังไงบ้าง
when when you see what you see what you you see elephant what you see
อืม
Oh, thank you. I'm really, really impressed.
mm, very impressed
อ๋อ
Beautiful elephant.
mm, beautiful elephant
อ๋อ
mm,
Lovely.
อ๋อ
lovely
ครับ อ๋อ
Nice to see.
แบบสวยแล้วก็แบบ
ครับ
น่ารัก
เขาบอกเขาบอกมันมันเป็นคล้ายๆ Amazing แบบประมาณ
ครับ อ๋อครับผม
Amazing ของของช้างแล้วก็แบบเขาไม่เคยเห็นเอางี้ก็แล้วกันคือเขาไม่เคยเห็นเขาไม่เคยเจอแล้วเขาบอกว่าเดินเข้ามาถ้าเป็นสัตว์ทั่วๆไป
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
จะมีกลิ่นสาบของสัตว์ใช่ไหม
วันนี้ไม่มีเลย
อืม
เดินเข้ามาเขาจะรู้เลยว่าคือไม่มีคือมันจะมีกลิ่นที่แบบเขาจะสัมผัสได้เป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับอ๋อ ครับผม ก็
ให้มาคนไหนที่กำลังคิดคิดแบบคิดว่าให้มาดูดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
นะให้มาดูให้มาดูว่าคือยังไงแบบไหนอย่าไปเห่าหอนหรือทั่วข้างคนนั้นไม่เอา
<laughs> ครับ ครับผม
ไม่เอาเดินเข้ามาคุณถ้าคุณมีใจบริสุทธิ์นะ
ครับ
คุณเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาคุณมาดูเลยยืนดูเลยเดินจ้องดูดูท่านเลยว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ
อ๋อ ครับผม
อย่าไปเห่าไปหอนอย่าไปไปควนไปคางไม่เอาไม่ชอบ
โอ้ เดี๋ยววันหลังต้องเชิญ เอ่อ เขาเรียกว่านั่ง นั่งไลฟ์สดคู่
อืม
พิธีกรคู่นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ
อ่าก่อนลุง
เดี๋ยวลุงขออนุญาตถ่ายภาพหมู่หน่อยเนาะ
ได้ได้ได้จ้ะ
ค่ะ